สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนสวัสดี ยามเช้านะครับ วันนี้ ผมมีเรื่อง ดีๆจะมาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้จะเล่าเรื่อง ภาพที่เห็นในวันเข้าพรรษานะครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้มาจากหนังสือของพระเดชพระคุณดอกเตอร์แม่ชีทศพร วชิระบำเพ็ญนะครับ เรื่องราวเป็นไง เดี๋ยวมาลองฟังดู ในแต่ละปีของชีวิตนักบวชอย่าง แม่ชี แม่ชี มีโอกาสมากกว่าคนอื่น เพราะหลวงพ่อ ท่านมอบหมายให้แม่ชีบรรยายธรรม ในเวลาทำวัดเช้า ตั้งแต่พรรษาแรก จนบางครั้ง แม่ชีก็แปลกใจว่าทำไมท่าน ถึงไว้ใจให้แม่ชีรับหน้าที่นี้ แต่แม่ชีก็รู้ว่าเมื่อท่านให้โอกาส แม่ชีก็ควรทำโอกาส ให้เกิดประโยชน์เต็มที่ สิ่งที่แม่ชีได้รับโอกาสจากหลวงพ่อ แม่ชีต้องบอกญาติโยมว่ามันไม่ง่ายเลย เพราะ เวลาบรรยาย ต้องปิดไฟหมด แล้วทุกคนนั่ง ทำกรรมฐาน ฟังธรรม บรรยายโดยไม่มีการจดไว้ล่วงหน้า ไม่มีหัวข้อหรือโจทย์ แต่ต้องพูดให้ ทุกคนเข้าใจมีเหตุและมีผล จากวันนั้นถึงวันนี้ ทำให้แม่ชี ได้ประสบการณ์มากมายจากโอกาสนั้น แต่ละวัน จะจัดเวรตีระฆังเป็นสัญญาณว่าเช้าแล้ว เสียงระฆังดังไปสามโลก เทวโลก มนุษย์โลก นรกภูมิ หลังจากเสียงระฆังดังขึ้น ทุกคน ก็เตรียมตัวพร้อมกันบนโบสถ์ แม่ชีได้เห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น แม่ชีเห็นญาติพี่น้อง ปู่ย่าตายาย ของพระสงฆ์ ที่ล่วงลับไปแล้วนั่งหมอบกล่าว ฟังพระ ทำวัดเช้า บางวิญญาณมีอาภรณ์ติดกายเพียงนิดเดียวหนาวสั่น บางวิญญาณมีแสงเรืองรอง ดังเทพบุตรสวยงาม ลดหลั่นตามแรงบุญของพระสงฆ์ ที่เป็นลูกหลานได้ประพฤติปฏิบัติ น่าอัศจรรย์ใจมากสำหรับแม่ชี ที่ได้เห็นภาพปริศนาธรรมนี้ แม่ชี จึงได้เชิญชวนให้ญาติโยมให้อยู่ปฏิบัติธรรม ในเวลาที่มีโอกาส ระหว่างที่พระสงฆ์ครองผ้าเข้าพรรษา ทุกวัน ภาพธรรม นี้แสดงให้เห็นว่า ในขณะที่เรามีโอกาส แต่ไม่ได้ทำโอกาสให้เกิดประโยชน์ ก็เสียเวลาเสมือนว่าหายใจทิ้งไปวันหนึ่ง ก็นับถอยหลังไป วันหนึ่ง แม่ชี ก็เพิ่งรู้วันนี้เหมือนกันว่า บวชทดแทนคุณคืออะไร พ่อแม่ทำอะไรไว้ ลูกก็ต้องรับผิดชอบ ตอนบวชเพื่อตอบแทนพระคุณท่าน ก็ประมาณนี้นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับว่า อานิสงส์ของการบวชนะครับ ก็จะเป็นการทดแทนบุญคุณของ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย และผู้มีพระคุณของเรานะครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนสวัสดี ยามเช้านะครับ